สวัสดีครับ พบกันในรอบ ก่อนช่วงเย็นนะครับ ก่อนจะค่ำ นี่เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ช่วงเย็นเลิกงาน เราอยู่กันที่สวนนะครับ สวนผักพรไฮโดรโปนิกนะครับ โคราช มามาชมสวน พามาชมผักนะครับ ผัก เขียวๆสวยๆนะครับ ช่วงเย็นแตกกอเต็มพุ่มนะครับ นี่ นี่เลย ก็ได้เห็นแล้วก็สดชื่นตานะครับ ครับอายุได้สี่สิบ วันแล้วนะครับ ตัวนี้ชุดนี้นะครับทั้งสองทั้งแปลงเนี่ยก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่ตามหลังกันอยู่ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรีนโอ๊กสวยๆนะครับ พื้นที่โคราชนะครับ สนใจ จะออเดอร์ไว้ให้ปลูกนะครับได้เลยนะครับออเดอร์ไว้ได้เลย ครับก็ค่อยปลูกค่อยเรียนรู้ไปนะครับ ปลูก จากกินเหลือกินก็ขายได้นะครับ ใครนิยมปลูกนะครับ ลองเอาไปปลูกกันดูได้นะครับ เพื่อนๆ เป็นงานอดิเรกไป ตัวนี้จะเป็นเรดโอ๊ก ยกให้ดูสักช่อ ให้ดูรากนะครับโอ้รากก็อยู่ประมาณอย่างนี้ เรดโอ๊กเนี่ยพุ่มมันจะเล็กกว่า ตระกูลกรีนโอ๊ก มันจะโตช้ากว่านะครับแต่อายุวันนะเท่ากันอย่างนี้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็น Green Cos Green Cos ใบเขาจะเขียวออกแข็งเลย เหมือนกับว่าแบบมันคล้ายๆเปรียบเทียบอีกทีคล้ายๆคะน้านะตัวนี้ ในความรู้สึกผม แข็งๆหน่อย แต่เขาจะโตไวกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ Green Cos ใบจะออกแตกยาว ก็ยังไม่ได้ ทดลองรับประทาน อันนี้ตัวนี้เพิ่งปลูกเป็นชุดแรกเลยตัว Green Cos แต่ Green Oak กับ Red Oak นี่ ลองแล้ว ก็ เป็นที่นิยมนะครับ แดดร่มๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าอ่าค่ำแล้ว ห้าโมงนะครับ เป็นเวลาห้าโมงตอนนี้ ก็ปลูกอยู่สวนข้างบ้านนะครับ เป็นรั้วข้างบ้านเลย ไม่ใช่รั้วบ้านคนอื่นนะครับ รั้วบ้านตัวเอง อยู่ข้างบ้าน เพื่อนๆที่สนใจวิธีการปลูกหรืออุปกรณ์นะครับก็ไปดูที่ คลิปก่อนๆหน้านี้นะครับผมทำมาไว้เดี๋ยวผมจะลงมาเพิ่มเติมอีกให้อีกแต่ตอนนี้ยังไม่ได้อัพเพิ่ม จะลงเฉพาะอัปเดตในแปลงผักของแต่ละวันนะครับ ให้ดูการเจริญเติบโต ของผัก ตัวนี้ Green Oak นะครับ มันแล้วแต่คน หานะครับชอบรับประทานนะครับ นี่ก็ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะลงอันนี้เป็นการปลูกแบบ ทดลองทดลองสองชุดแล้วนะครับชุดนี้ รอบหน้าก็กะว่าจะทำให้เต็มระบบเลยนะครับ นี่เป็นการทดลองปลูก มันก็จะมีหลายระบบนะครับระบบน้ำ น้ำวนก็มี แต่ส่วนตรงนั้นมันน่าจะไม่เหมาะไม่แมทเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะต้อง ไฟจะต้องใช้ตลอดเวลาพอดี บางทีเราไม่อยู่ถ้าน้ำไม่ไหลถ้าเกิดว่าไฟดับอย่างนี้ก็จะยากนิดนึงส่วนตรงนี้น้ำนิ่งก็จะอยู่อย่างนี้เลย ครับได้เหมือนกันนะครับ แต่แบบน้ำวนรู้สึกว่าจะจะใหญ่ต้นจะ ดกมากเพราะว่าผมเคยไปเจอที่ฟาร์มของเขานะครับเคยไปดู นี่อย่างนี้เลย ครับ ดูแล้วเพลินตานะครับช่วงเย็นๆ ใครเลิกงานเลิกการมาเข้ามาดูได้มาชมได้นะครับเป็นแนวทางไป ส่วนวิธีการปลูกวิธีการเตรียมว่าใช้อุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะครับอยู่ในคลิป ด้านก่อนๆหน้านี้นะครับไปไล่หาดูคลิปช่วงแรกๆเลย ครับ เดี๋ยวดูอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งนี่จะห่างกันสิบห้าวันนะครับ นี่จะเป็นเรดโอ๊กก็กำลังจะโต กำลังขึ้นมาเลย สี่ห้าใบนะครับห่างกันอยู่สิบห้าวันนะครับ ถ้าเก็บชุดเมื่อกี้ได้ชุดแรกก็อันนี้ก็จะทิ้งไว้ไว้สองอาทิตย์ ห่างมาสองอาทิตย์ก็จะเก็บได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องรอดูเขาโตนะครับตรงนี้ต้องดู ดู น้ำดู แสงนะครับ ต้องให้ได้รับแสงนะครับจริงๆพื้นที่ก็ เราก็ต้องหาพื้นที่ที่มีแสงแดดนะครับ ในบริเวณบ้าน ครับถ้าถามว่าสะดวกไหมอันนี้ก็เหมือนของจะเยอะมากข้าวของมันมันเป็นหลังคาเป็นร่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องแต่มันก็ยังพอมีแสงแดดได้บ้างนะครับจริงๆถ้าไม่ได้รับแสงนะครับพืชจะไม่โต พืชจะยืดนะครับผักจะไม่โตผักจะยืด นี่เลยครับ อายุผักได้สี่สิบวันนะครับสี่สิบวันปลูกนับจากวันปลูกเลย ครับ ครับแปลงมันตัวนี้ก็ ดกเช่นเดียวกันสวยนะครับเขียวชอบเป็นพุ่มๆชอบความเป็นพุ่มอะครับ ครับแต่รอบที่แล้วไม่ได้ถ่ายไว้เลยนะครับรอบนี้กะว่าจะตั้งใจถ่ายมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ให้ชมการเปลี่ยนแปลงของแต่ละวันว่า ยังเหมือนเดิมหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้นะครับคือความเติบโตอะครับ ถ่ายเก็บไว้ดูอย่างนี้ ว่าคนรุ่นปลูกใหม่ๆก็มาศึกษามาดูแนวทางได้นะครับ นี่เลย ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยว จบไว้เพียงแค่นี้ นะครับ เพื่อนๆมีคำถามหรือมีข้อมูลอะไรก็มาแชร์กันนะครับใต้คลิปได้เลย ผมจะลงทุกวันนะครับอัปเดตทุกวัน สนใจก็เข้ามาดูกันได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ